ชอบกินค่ะเพื่อนๆอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็จะกินกับ ผักกระโดนนี่ก็จะเข้ากันมากเลยค่ะ น้ำพริกทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าน้ำพริกอะไรที่จะทำค่ะก็ จะเก็บไปกินกับน้ำพริกเหมือนกันค่ะ น้ำพริกพอได้กินค่ะ 2-3 ช่อก็พอแล้วค่ะ 2-3 ยอดก็พอแล้ว กินไม่หมด คู่กันก็ต้องดูแลกันค่ะ ก็ต้องใส่ใจนะคะ วันนี้นำเสนอกระโดนค่ะเพื่อนๆต้นกระโดน เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็คงจะรู้ดี น่ารักมากค่ะพ่อใหญ่ นี่ พ่อใหญ่น่ารักมากค่ะ ว่าแฟนชอบกินอะไรเขาก็ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า ยัง ไม่ได้ทำน้ำพริกค่ะ วันนี้จะทำยำมะม่วงค่ะ เห็นต้นกระโดนน่ะนึกถึงก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เขาเป็นคนปลูกไว้ให้ค่ะปลูกค่ะผักกระโดนนะคะ ผักกระโดนนี่เป็น ผักที่ คนทางภาคอีสานนี่ชอบกินมาจากอะไรก็ตามค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ผักกระโดนค่ะ มีค่ะมีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆผักกระโดน ไว้สองที่แต่ว่าตรงนู้นน่ะมันไกลค่ะ ตรงนี้มันอยู่ที่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ข้างๆบ้านค่ะ ก็เลย จะเป็นค่ะผักกระโดนนะคะ ผักกระโดนนี่เป็น ผักที่ คนทางภาคอีสานนี่ชอบกินไว้สองที่แต่ว่าตรงนู้นน่ะมันไกลค่ะ ตรงนี้มันอยู่ที่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ข้างๆบ้านค่ะ ก็เลย จะเป็น คู่กันก็ต้องดูแลกันค่ะ ก็ต้องใส่ใจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็จะกินกับ ผักกระโดนนี่ก็จะเข้ากันมากเลยค่ะ น้ำพริกทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าน้ำพริกอะไรที่จะทำไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า ยัง ไม่ได้ทำน้ำพริกค่ะ วันนี้จะทำยำมะม่วงค่ะ กันนะคะ ว่าคนรอบข้างชอบอะไร กินอะไรเราก็ take care กันค่ะ เล็กๆน้อยๆอ่ะดีต่อใจค่ะเพื่อนๆขุดมาจากสระบุรี จ้ะ พ่อใหญ่เขาไปทำงานที่สระบุรีเมื่อก่อนเนาะเขาก็ขุดมาปลูกไว้ให้ค่ะเพื่อนๆไว้ค่ะก็ จะเก็บไปกินกับน้ำพริกเหมือนกันค่ะ น้ำพริก เนาะ รู้จักดีนะคะเพื่อนๆถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็เป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆถ้าต้นสูงนะคะก็จะเป็นพุ่มก็ เอามาปลูกไว้ค่ะ เพื่อนเนาะคนเราเกิดมาเนาะเป็น ไปเก็บมะม่วงมา จะทำยำมะม่วง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ กระโดนน้ำ เขามีชื่อว่ากระโดนน้ำนะคะแต่ค่ะ เวลาเขาออก ใบออกมาเงี้ยก็จะสวยค่ะ สวยค่ะผักกระโดนนะคะ ผักกระโดนนี่เป็น ผักที่ คนทางภาคอีสานนี่ชอบกินคนเดียว จ้ะ ไม่มีใครกินเป็นหรอก <laughs> เรากินเป็นอยู่คนเดียว <laughs> แต่อร่อยไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ยัง ไม่ได้ทำน้ำพริกค่ะวันนี้จะทำยำมะม่วงค่ะ น่ารักมากค่ะพ่อใหญ่ นี่ พ่อใหญ่น่ารักมากค่ะ ว่าแฟนชอบกินอะไรเขาก็อย่างหนึ่ง ชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ผักกระโดนค่ะ ผักกระโดนนะคะ กระโดนน้ำค่ะเพื่อนๆกระโดนน้ำไม้ที่อายุยืนค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะตัดมันทิ้งมันก็ขึ้นมาได้ค่ะ ขึ้นตามรากตามอะไรอะค่ะเพื่อนๆเป็นไม้นะคะ วันนี้นำเสนอกระโดนค่ะเพื่อนๆต้นกระโดน เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็คงจะรู้ดี ค่ะผักกระโดนนะคะ ผักกระโดนนี่เป็น ผักที่ คนทางภาคอีสานนี่ชอบกินอย่างหนึ่ง ชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ผักกระโดนค่ะ ผักกระโดนนะคะ กระโดนน้ำค่ะเพื่อนๆกระโดนน้ำ พอได้กินค่ะ 2-3 ช่อก็พอแล้วค่ะ 2-3 ยอดก็พอแล้ว กินไม่หมดอีก ทนแล้งค่ะทนฝน สวยมากค่ะ แต่ถ้าเรา ไม่ให้สูงก็จะอยู่แค่นี้แหละค่ะก็จะได้กินเรื่อยๆค่ะกินยอดเขาค่ะ วันนี้ก็ปล่อย กระโดนน้ำ เขามีชื่อว่ากระโดนน้ำนะคะแต่ค่ะ เวลาเขาออก ใบออกมาเงี้ยก็จะสวยค่ะ สวยจ้ะ กระโดนน้ำ เขามีชื่อว่ากระโดนน้ำนะคะแต่ค่ะ เวลาเขาออก ใบออกมาเงี้ยก็จะสวยค่ะ สวยนะคะ วันนี้นำเสนอกระโดนค่ะเพื่อนๆต้นกระโดน เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็คงจะรู้ดี ไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ยัง ไม่ได้ทำน้ำพริกค่ะวันนี้จะทำยำมะม่วงค่ะ กันนะคะ ว่าคนรอบข้างชอบอะไร กินอะไรเราก็take care กันค่ะเล็กๆน้อยๆอ่ะดีต่อใจค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่รับชม ทนแล้งค่ะทนฝน เห็นต้นกระโดนน่ะนึกถึงก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เขาเป็นคนปลูกไว้ให้ค่ะปลูก น่ารักมากค่ะพ่อใหญ่ นี่ พ่อใหญ่น่ารักมากค่ะ ว่าแฟนชอบกินอะไรเขาก็ เนาะ รู้จักดีนะคะเพื่อนๆถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็เป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆถ้าต้นสูงนะคะก็จะเป็นพุ่มขุดมาจากสระบุรี จ้ะ พ่อใหญ่เขาไปทำงานที่สระบุรีเมื่อก่อนเนาะเขาก็ขุดมาปลูกไว้ให้ค่ะเพื่อนๆไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ยัง ไม่ได้ทำน้ำพริกค่ะวันนี้จะทำยำมะม่วงค่ะ คนเดียว จ้ะ ไม่มีใครกินเป็นหรอก <laughs> เรากินเป็นอยู่คนเดียว <laughs> แต่อร่อยกระโดนนะคะกระโดนค่ะเพื่อนๆผักกระโดนค่ะ เกิดเองค่ะเพื่อนๆ แต่นี่ไปขุดมาปลูกค่ะอย่างหนึ่ง ชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆผักกระโดนค่ะ ผักกระโดนนะคะ กระโดนน้ำค่ะเพื่อนๆกระโดนน้ำ ขุดมาจากสระบุรี จ้ะ พ่อใหญ่เขาไปทำงานที่สระบุรีเมื่อก่อนเนาะเขาก็ขุดมาปลูกไว้ให้ค่ะเพื่อนๆกันนะคะ ว่าคนรอบข้างชอบอะไร กินอะไรเราก็take care กันค่ะเล็กๆน้อยๆอ่ะดีต่อใจค่ะเพื่อนๆ ไว้สองที่แต่ว่าตรงนู้นน่ะมันไกลค่ะตรงนี้มันอยู่ที่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ข้างๆบ้านค่ะ ก็เลย จะเป็นพอได้กินค่ะ สองสาม ช่อก็พอแล้วค่ะสองสามยอดก็พอแล้ว กินไม่หมดกระโดนนะคะกระโดนค่ะเพื่อนๆผักกระโดนค่ะ เกิดเองค่ะเพื่อนๆ แต่นี่ไปขุดมาปลูกค่ะ ทนแล้งค่ะทนฝนชอบ กินค่ะเพื่อนๆมาจากอะไรก็ตามค่ะเพื่อนๆค่ะ ผักกระโดนค่ะ มีค่ะมีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆผักกระโดน อะไรก็แล้วแต่ค่ะก็จะกินกับ ผักกระโดนนี่ก็จะเข้ากันมากเลยค่ะ น้ำพริกทุกชนิดนะคะไม่ว่าน้ำพริกอะไรที่จะทำ เห็นต้นกระโดนน่ะนึกถึงก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เขาเป็นคนปลูกไว้ให้ค่ะปลูกชอบกินค่ะเพื่อนๆเห็นต้นกระโดนน่ะนึกถึงก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เขาเป็นคนปลูกไว้ให้ค่ะปลูก น่ารักมากค่ะพ่อใหญ่ นี่ พ่อใหญ่น่ารักมากค่ะ ว่าแฟนชอบกินอะไรเขาก็ คู่กันก็ต้องดูแลกันค่ะก็ต้องใส่ใจไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ยัง ไม่ได้ทำน้ำพริกค่ะวันนี้จะทำยำมะม่วงค่ะ เนาะ รู้จัก